สวัสดีจ้ะทุกคนวันนี้เรียมก็จะมากินแมคคาเดเมียจ้ะทุกคนเรียมรู้แล้ววันเนี้ยรอบที่แล้วเรียมไม่รู้จักชื่อ แต่รอบนี้เรียมรู้แล้วจ้ะ อร่อยเกิน แล้วก็แกะเป็นแล้วด้วย ปักนี่ ออกเป็นลูกเลย โอ้ มัน ไม่อายอะบอกก็แกะเป็นอะเมื่อกี้ มันต้องยัดลึกกว่านี้แล้วบอก หุยทุกคนมันทำไมเป็นอย่างเงี้ย มันไม่ออกอะเนาะ โคตรมันอะ แต่ว่ามันแค่ไม่ร่อน ลูกนี้ดีมากเลยนะ แต่ว่าไม่ออก เราต้องบิดให้มันถูกทางเปล่าอ๋อทางนี้ นี่ โห ได้ละ มัน หอม อร่อย เขาบอกว่า รอบที่แล้วนะที่แรมซื้อที่แรมกินนะ บางคนกินแล้วก็เวียนหัว บางคนก็แบบ แต่ว่าเรียมไม่เป็นไรนะเรียมว่ามันอร่อยดี แต่แค่มันค่อนข้างเอาออกยากไงประเด็น ถ้าลูกใหญ่ๆ แต่เรียมว่ามันอร่อย มันดีอ่ะ มันดีเลยล่ะ ของอร่อยมันก็กินยากเนาะ เขาบอกว่าเหมือนสุดยอดถั่ว เอาครับ แต่เจ้านี้โบะไม่ดีทุกคน นี่ ถุงหนึ่งได้โคตรน้อยเลย ซื้อมาจากเขาค้อนะทุกคนไปเขาค้อก็เลย ซื้อมากินตลอดเลยเพราะว่าชอบ โคตรมานะอะ อยากได้ลูกนี้มากมันใหญ่ นี่ออกแล้ว ใหญ่มาก เปลือกมันแข็งมากเนาะ แข็ง มันอร่อยกว่ามะม่วงหิมพานต์อะทุกเอ้ยมะม่วงหิมพานต์อะ มะม่วงถูกไหม มะม่วงหิมพานต์นั่นแหละถูกละ เห็นปะ เม็ดนี้ทำไมอร่อยจังอะ ถ้ามีคนแกะให้ก็ดีเนาะ กินนะแบบ ให้แบบจุใจไปเลย พอจ้ะ แกะลำบาก ไม่อิ่มหรอกนะทุกคนแต่ว่าแกะไม่ไหวมันเจ็บมือ อันนี้มันใช้บิดอย่างเงี้ย เรียมก็พอแล้วจ้าถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้าสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย